วัสดีครับ พ้อกันอีกคลิปเด้อครับ กับร้านตำแซ่บผัวหลง มื้อนี้สิมาหมักคอหมูให้เบิ่งเด้อพี่น้อง มื้อนี้ใส่คอหมูสามโลนะครับ ซื้อมาจากตลาดนะครับ แล่เรียบร้อยเด้อครับสำหรับย่าง เป็นคอหมูเด้อพี่น้อง คอหมูแท้เด้อ บ่แม่นสันคอเด้อครับ ถ้าเป็นสันคอมันสิมีเนื้อหลายหลายหลายเวลาย่างไปมันสิเหนียว อันนี้มันสิเป็นแบบเนื้อแจมมันนิดนึง ผสมกับมันนิดนึงเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้เราสิมาหมักใส่คอหมูประมาณสองโลนะครับ วิธีการหมักก็บ่บ่ยุ่งยากอิหยังหลายพี่น้อง หมักบ้านๆตามใจฉันนะครับบ่มีสูตร เดี๋ยวพี่น้อง ใส่ผงปรุงรสประมาณสองช้อนเด้อพี่น้อง สองโลนะครับ แล้วก็อันนี้ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ชูรส หรือบ้านข้อยเอิ้นผงนัวก็ได้ หนึ่งช้อน พี่น้อง แล้วก็เกลือ เกลือเด้อพี่น้องมีเกลือพร้อม อันนี้เกลือ ประมาณครึ่ง ครึ่งถุงเด้อครับ ครึ่งถุงน้อย ถุง อ่า เกลือไอโอดีนห่อน้อยๆนะพี่น้อง ใส่ลงไป กับน้ำปลา น้ำปลาหนึ่งช้อน
นี่ไงที่เราบอกว่า
น้ำปลาหนึ่งช้อนนะครับพี่น้อง
ที่ไปซื้อใหม่
ซอสฝาเขียว ซอสฝาเขียวกับช้อนหนึ่ง ซอสฝาเขียวนะพี่น้อง อย่าใส่หลายนะพี่น้องมันสิเค็ม
ของแม่
ก็แต่งสีนิดนึง แล้วก็ให้ข้อหมูมันมีรสชาตินัวขึ้นนิดนึงก็ซอสพริก ยี่ห้อใดก็ได้เด้อครับ แล้วแต่สะดวก ใส่ซอสพริกลงไปนำ ผู้ใดบ่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็เติมน้ำมันนิดนึง น้ำมันเฮ็ดให้หมูนุ่มนะพี่น้อง เวลาย่างมันก็สิบ่แห้ง ใส่ลงไปนิดเดียว อันนี้สูตรไผสูตรมันเด้อครับพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ บ่มีผิดบ่มีถูก ไผมักแบบใดก็มักแบบนั้นเด้อ อันนี้คือสูตรของร้านเราสิมักแบบนี้เด้อครับ เอาสะดวก แล้วก็ใส่น้ำตาลพร้อมพี่น้อง น้ำตาล น้ำตาลใช้แบบสีส้มนะ มันสิเฮ็ดให้เวลาเราหมักหมูหมักหยังมันสิเฮ็ดให้นุ่ม แล้วก็เฮ็ดให้นัวเด้อพี่น้อง ใส่น้ำตาลสีส้มเด้อ ร้านเราใส่แบบนี้นะครับ ใส่ลงไป กะเอาเด้อพี่น้อง พอใส่ อ่า ส่วนผสมลงไปครบแล้วพี่น้องก็มาบีบมานวด หมักให้มันเข้ากัน หมักให้มันเข้ากัน หมักให้มันคั่น นวดไปเรื่อยๆให้มันทั่ว ให้มันทั่วหมูแล้วพี่น้อง ให้มันเข้าเนื้อ หมักไปเรื่อยๆ คั่นไป เฮ็ดน้ำตาลให้มันละลายเด้อพี่น้อง ให้มันทั่วถึง คั่นไปเรื่อยๆ แล้วเราไปย่างมันก็สิแซ่บนัว เนาะ บีบไปเรื่อยนี่คอหมูพี่น้อง คอหมูงามๆ ถ้าผู้ใดอยากใส่น้ำมันหอยใส่พริกไทยใส่กระเทียมใส่รากผักชีก็ใส่ได้เด้อพี่น้องแล้วแต่มัก มันสูตรไผสูตรมันนะครับพี่น้อง การเฮ็ดอาหารบ่มีสูตรตายตัว ผู้ใดถนัดแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้น มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเด้อครับ อันนี้เป็นของร้านตำแซ่บผัวหลงก็สิมักวิธีนี้ มักสูตรนี้เด้อครับ สามารถเอาไปเฮ็ดน้ำตกก็ได้ เฮ็ดคอหมูย่างก็ได้ พี่น้อง พอเรานวดเข้ากันแบบนี้นะครับพี่น้อง นวดไปเรื่อยๆ ใช้เวลานวดประมาณห้านาทีนะพี่น้อง นวดห้านาที ให้มันเข้ากัน แล้วมันก็สินุ่มเนาะ คอหมูเรา คอหมูเราเป็นคอหมูแท้เด้อพี่น้อง ก็สิติดมันนำ ถ้าคอหมูแท้แท้สิติดมันเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง พอแต่เราหมักแบบนี้แล้วเด้อพี่น้อง พอแล้วมันเข้ากันแล้ว เราก็เอาไปนำไปแช่ตู้เย็นไว้ประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะครับพี่น้อง แล้วก็เอามาย่าง แล้วผู้ใดมีเวลาก็หมักข้ามคืนก็ได้เด้อครับ มันสิได้แซ่บให้นัวกว่าเก่าครับ คลิปนี้วิธีการหมักหมูก็ฝากไว้ส่ำนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ